สวัสดีค่ะ สวัสดีคนที่เข้ามาเลือกไพ่กองที่หนึ่งทุกท่านนะคะ วันนี้เราจะมาดูดวงกันในหัวข้อที่ว่าข้อดีและข้อเสียของคุณเป็นอย่างไรนะคะ Pick a card หัวข้อนี้นะคะ ก็จะเป็น Pick a card สนุกสนุกนะคะ ไม่ซีเรียสนะคะ ดูด้วยความบันเทิงนะคะ เพราะฉะนั้นแล้วโปรดใช้วิจารณญาณในการรับฟังแล้วก็รับชมทุกท่านด้วยนะคะสำหรับข้อดีแล้วก็ข้อเสียนะคะ อะไรที่มันดีอยู่แล้วนะคะ ก็ให้มันดียิ่งขึ้นไป หรือว่ารักษาความดีนั้นเอาไว้นะคะ ส่วนอะไรที่มันเป็นข้อเสียของเรานะคะ ก็ให้ปรับปรุงแล้วก็พัฒนาตัวเองเพื่อให้เป็นคนที่ดีขึ้นนะคะ เดี๋ยวเราจะมาดูในเรื่องของข้อเสียกันก่อนเนาะ ก่อนที่จะไปในเรื่องของข้อดีนะคะ ต้องบอกตามตรงนะว่าคนกองที่หนึ่งอะเวลาที่เจอปัญหาอะไรอะบางครั้งอะคุณไม่กล้าที่จะเผชิญกับปัญหานั้นนะคะ หรือว่าความเป็นจริงนั้นนะคะ ที่มันเกิดขึ้นนะคะ คือมันไม่ใช่ว่าคุณจะไม่กล้าเผชิญกับปัญหาทุกๆอย่างในชีวิตนะคะ มันจะเป็นแค่บางอย่างเท่านั้นนะคะ อย่างเช่นว่าปัญหาที่มันใหญ่กับชีวิตนะคะ หรือปัญหาที่แบบว่าคุณไม่คาดคิดว่ามันจะเกิดขึ้นน่ะ แต่ว่ามันเกิดขึ้นน่ะ เพราะว่าคุณกลัวเรื่องความผิดหวัง ความเสียใจที่มันจะเกิดขึ้นนะคะ บางครั้งเนี่ยมันเป็นความผิดหวังความเสียใจที่มันเกินที่คุณจะรับไหว คุณก็เลยไม่อยากรับรู้กับตรงนั้นนะคะ จนบางทีเนี่ยคุณทำเป็นเพิกเฉยต่อปัญหานั้นเหมือนกันก็มีเหมือนกันนะคะ และบางครั้งเนี่ยบางสถานการณ์นะคะย้ำนะคะว่าบางครั้งหรือว่าบางสถานการณ์เท่านั้นนะคะ คุณยอมแพ้หรือว่าถอดใจง่ายเกินไป กับปัญหาที่เผชิญอยู่นะคะ บางครั้งเนี่ยมันสามารถสู้ได้มากกว่านั้น แต่คุณก็ไม่เอาแล้วอะไม่โอเคแล้วนะคะ มันอยู่ที่ว่าสภาวะทางอารมณ์ตอนนั้นของคุณเป็นอย่างไรด้วยนะคะ คือมันจะเป็นประมาณว่า คือถ้าเกิดว่าอะไรที่มันไม่โอเค คุณก็จะไม่ขอทนอยู่นะคะ คุณจะเป็นฝ่ายไปเองอย่างสงบนะคะ แล้วก็ไม่ยุ่งไม่สุงสิงกับใครด้วยนะคะ มันจะเป็นอารมณ์นั้นมากกว่านะคะ และคนกองนี้ค่ะ จริงๆคุณเป็นคนเก่ง เป็นคนฉลาดนะคะ แต่บางครั้งเนี่ยอาจจะเรียกว่าเป็นความฉลาดแกมโกงด้วยซ้ำนะคะ บางครั้งเนี่ยอาจจะใช้ความฉลาดของตัวเองไปในทางที่ผิดบ้างเล็กๆน้อยๆนะคะ มันก็ไม่ได้มากอะไรนะคะ และบางครั้งเนี่ยคนกองนี้มีความขี้อวดขี้คุยอยู่บ้างนะคะ ก็จริงๆมันก็เป็นธรรมดานะคะ มันก็ไม่ได้เป็นข้อเสียอะไรที่มากมายนัก แต่ถ้าคุณอยากจะปรับก็ได้เหมือนกันนะคะ บางครั้งเนี่ยคนกองนี้มีหลงตัวเองด้วยนะอ่า แล้วก็คนกองนี้มีมุมที่เจ้าชู้เหมือนกันนะคะ ด้วยความที่คนกองนี้เป็นคนที่มีเสน่ห์บ้างนะคะ ดังนั้นแล้วเนี่ยมีบ้างที่จะเจ้าชู้นะคะ หรือว่าใช้เสน่ห์ของตัวเองไปในทิศทางที่ผิดนะคะ เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยตรงนี้อาจจะต้องปรับนะ และคนกองนี้ค่ะ ชีวิตของคุณเหมือนมีปมอะไรบางอย่างนะคะ คนกองนี้ค่อนข้างที่จะโหยหาโอกาสนะคะ ให้กับชีวิตนะคะ แล้วก็ค่อนข้างที่จะแสวงหาความมั่นคงให้กับชีวิตอย่างไม่ลดละความพยายามนะคะ แล้วก็คนกองนี้ใช้เงินเก่งมาก จนบางครั้งทำให้เงินเนี่ยหมดคลังด้วยซ้ำนะคะ และทำให้คุณเนี่ยตกที่นั่งลำบากได้ในที่สุดนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยข้อนี้ต้องปรับอย่างมากเลยการใช้เงินเกินตัวเนี่ยต้องปรับนะคะ เพราะว่ามันมีผลต่ออนาคตนั่นเองนะคะ มันอาจจะทำให้คุณถังแตกได้นะคะอ่ะข้อเสียก็จะประมาณนี้นะคะ เราดูด้วยความสนุกสนุกนะอ่ะมาดูในส่วนของข้อดีกันบ้างนะคะ ข้อดีของคนกองนี้ก็มีเยอะเลยนะ คนกองนี้เป็นคนเก่ง เป็นคนฉลาดมากนะคะ เป็นคนมีความรู้ มีความสามารถรอบด้านนะคะ เรียนรู้ไวนะคะ หัวเร็วนะคะ เข้าใจง่ายนะคะ มีปฏิภาณไหวพริบดีเยี่ยมนะคะ มีความฉลาดหลักแหลมนะคะ แล้วก็คุณเป็นคนที่รู้จักพอค่ะ คือเป็นคนที่แบบพอใจในสิ่งที่ตัวเองมีอยู่อะค่ะ แล้วก็ไม่เคยอิจฉาใครด้วยนะ แล้วก็ไม่เบียดเบียนใครด้วยนะคะ เป็นคนที่มั่นใจในตัวเองสูงเหมือนกันนะคะ แล้วก็ภูมิใจในตัวเองนะคะ มีความสุขกับตัวเอง แล้วก็กับสิ่งที่เป็นอยู่ณปัจจุบันนะคะ รู้สึกว่าทุกวันนี้เพียงพอแล้วนะคะ แล้วก็คุณเป็นคนที่ค่อนข้างนิ่งๆอะค่ะ ไม่โวยวาย ถ้ามีอะไรเข้ามากระทบกับชีวิตคุณเนี่ย คุณจะนิ่งไว้ก่อน นะคะ แล้วท้ายที่สุดเนี่ย คุณก็จะสามารถผ่านตรงนั้นไปนะคะ เพราะว่าพอคุณนิ่งเนี่ย คุณจะมีสติมากขึ้นนะคะ คุณจะเป็นคนรู้ว่าตัวเองเนี่ยต้องการอะไร หรือว่าไม่ต้องการอะไรในชีวิตนะคะ ซึ่งถือว่าดีมากๆนะคะ แล้วคุณเป็นคนที่มีประสบการณ์เยอะนะคะ แล้วก็ที่แม่หมอบอกว่าในข้อเสียเนี่ย คุณบางครั้งเนี่ย คุณถอดใจง่ายใช่ไหมคะ แต่มันแค่บางครั้งไงคะ แต่ส่วนใหญ่แล้วเนี่ย คุณจะเป็นคนที่อดทนเก่ง ถ้าเกิดว่าคุณไม่ไหวจริงๆ คุณก็จะแบบไม่เอาอะไรเลยเหมือนกันนะคะ แต่ส่วนใหญ่แล้วเนี่ยจะอดทนเก่งนะคะ แล้วก็เป็นคนที่รู้จักปล่อยวางเป็นนะคะ ไม่ยึดติดกับอดีตที่ผ่านมานะคะ แล้วก็สามารถทำใจยอมรับกับสิ่งที่มันผ่านไปแล้ว หรือว่าสิ่งที่เป็นอยู่อะค่ะ ได้ค่อนข้างรวดเร็วนะคะ ก็คือไม่ได้จมปลักอยู่กับอดีตนานนะคะ ถ้าเกิดว่าอะไรที่มันผ่านไปแล้วอะคุณก็จะปล่อยให้มันผ่านไปไม่ได้ไปย้อนคิดในเรื่องราวที่มันเคยเกิดขึ้นไปแล้วที่มันเป็นอดีตที่มันน่าเสียใจค่ะ ไม่ได้เอามาตอกย้ำตัวเอง หรือว่าแบบมาโทษตัวเองว่ามันเป็นความผิดของตัวเองอะไรอย่างเงี้ยค่ะ หรือว่ามันเป็นความผิดของคนอื่นนะคะ คุณจะไม่ทำอย่างนั้นนะคะ คืออะไรที่มันผ่านไปแล้วคุณก็จะผ่านไปนะคะ แล้วก็พร้อมที่จะเริ่มต้นใหม่ได้ตลอดเวลานะคะ นี่คือข้อดีของคุณนะคะ ก็จะประมาณนี้นะคะ มาดูในส่วนของไพ่ Oracle สามใบนะคะซึ่งไพ่ Oracle สามใบนะคะ แม่หมอจะให้ไว้เพื่อให้เป็นคำแนะนำเพื่อให้คุณไปพัฒนาตัวของคุณเองให้เป็นคนที่ดีขึ้นนะคะ ซึ่งสามารถใช้ได้กับทุกสถานการณ์นะคะ ไพ่ Oracle ใบแรกนะคะ A new romantic cycle begins วัฏจักรโรแมนติกใหม่เริ่มขึ้น ถึงเวลาที่จะเริ่มเจรจา มีการเริ่มต้นใหม่สำหรับคุณ ไพ่ Oracle ใบที่สอง Look at the bigger picture ดูภาพให้ใหญ่ขึ้นไพ่ใบนี้เป็นเครื่องเตือนใจว่าแม้ว่าการคิดทบทวนสิ่งต่างๆจะเป็นเรื่องที่ดี แต่บางครั้งคุณก็ต้องถอยออกมาเพื่อมองภาพรวมแล้วคุณจะเห็นอะไรมากขึ้น ไพ่ Oracle ใบที่สาม Bring love into the situation นำความรักเข้าสู่สถานการณ์ นี่คือเวลาที่จะก้าวไปข้างหน้า อย่าได้หันหลังกลับ การเปลี่ยนแปลงกำลังจะมาและอาจจะมาอย่างรวดเร็ว ไพ่แนะนำว่าคุณอาจจะต้องทำสิ่งต่างๆด้วยตัวของคุณเอง แต่จงรักและเคารพตัวของคุณเอง และอย่าจริงจังมากไปนักนะคะ มาดูในส่วนของไพ่คำอวยพรนะคะ ซึ่งไพ่คำอวยพรก็จะบอกได้เช่นเดียวกันว่า จริงๆแล้วเนี่ยคุณเป็นคนยังไงกันแน่นะคะ ไพ่คำอวยพรบอกว่า a blessing on your intuition นะคะ พรในสัญชาตญาณของคุณนะคะ คนกองนี้เป็นคนมีเซนส์ดีนะ สัญชาตญาณดีนะคะ สัญชาตญาณเด่นนะคะ มีลางสังหรณ์ที่แม่นยำนะคะ ถ้าคุณเนี่ยนำเซนส์ตรงนี้ไปใช้ในทางที่ถูกที่ควร หรือไปใช้ในงานของคุณเนี่ย มองว่าจะเป็นประโยชน์กับตัวคุณได้มากๆเลยนะคะ ก็ยังไงก็ตามเนี่ย คุณเป็นคนที่มีของดีอยู่ในตัวอยู่แล้วนะคะ เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ย อย่านำของดีของตัวเองเนี่ยไปใช้ในทางที่ผิดนะคะ ให้นำไปใช้ในทางที่มันถูกต้องเท่านั้นนะคะ และมันจะสร้างคุณแล้วก็ประโยชน์ให้กับคุณอย่างมากมายเลยทีเดียวนะคะ ค่ะก็จบไปแล้วนะคะสำหรับคนที่เข้ามาเลือกไพ่กองที่หนึ่งทุกท่านนะคะ ย้ำนะคะ คลิปของแม่หมอเป็นการดูดวงโดยพลังงานโดยรวม เพราะฉะนั้นแล้วอาจจะตรงบ้างไม่ตรงบ้างหรือจะไม่ตรงเลยก็ต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะคะ แล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปของแม่หมอด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีคนที่เข้ามาเลือกไพ่กองที่สองทุกท่านนะคะ วันนี้เราจะมาดูดวงกันในหัวข้อที่ว่าข้อดีและข้อเสียของคุณเป็นอย่างไรนะคะ ซึ่ง Pick a Card หัวข้อนี้นะคะ ก็จะเป็น Pick a Card หัวข้อสนุกๆนะคะ เพราะฉะนั้นโปรดใช้วิจารณญาณในการรับฟังและก็รับชมทุกท่านด้วยนะคะ อะไรที่มันดีอยู่แล้วเนี่ยก็ให้รักษาความดีนั้นไปนะคะ หรือว่าเพิ่มความดีนั้นขึ้นไปอีกนะคะ และอะไรที่มันเป็นข้อเสียเนี่ยเราก็ต้องปรับปรุงตัวนะคะ เพื่อพัฒนาตัวเองให้มันดีขึ้นกว่าเดิมนะคะสำหรับคนที่เลือกไพ่กองที่สองนะคะ เดี๋ยวแม่หมอจะเริ่มจากข้อเสียก่อนนะคะ ก่อนที่จะไปถึงข้อดีนะคะ ข้อเสียของคนกองที่สองนะคะ คุณเป็นคนที่มุทะลุดุดันไม่เกรงใจใครนะคะ เป็นคนที่พูดจาขวานผ่าซากนะ ตรงไปตรงมานะคะ ตรงแบบตรงมากๆอ่ะคนกองเนี้ย แล้วก็แบบไม่แคร์ความรู้สึกของคนอื่นด้วยนะคะ คือคุณเป็นประเภทว่าแบบใช่ก็คือใช่ ไม่ก็คือไม่นะคะ และคุณเป็นคนที่สามารถปฏิเสธได้อย่างไร้เยื่อใยนะคะ ไม่มีซะหรอกคนกองเนี้ย ไอ้ประเภทว่าแบบไม่รู้จักปฏิเสธคนเนี่ยไม่ใช่อ่ะ คนกองเนี้ยเป็นคนที่ค่อนข้างเด็ดขาดพอสมควรนะคะ ถ้าเกิดว่าคุณชอบเนี่ยก็คือชอบ แต่ถ้าไม่ชอบเนี่ยก็คือไม่ชอบแล้วก็ไม่เอาด้วย อย่ามาตื้อนะคะ อย่ามาเซ้าซี้นะ เพราะคุณไม่ชอบ และคุณก็จะด่าออกไปด้วย ถ้าเกิดว่าเซ้าซี้คุณมากๆอ่ะ เออ เป็นประมาณนี้เลย ไม่ค่อยสนใจเสียงรอบข้างหรือว่าเสียงนกเสียงกาเท่าไหร่นะคะ คนกองนี้นะคะ แล้วก็คนกองนี้เป็นคนขี้หงุดหงิดขี้รำคาญนะคะ เป็นไปได้ว่าคนกองนี้อาจจะเป็นคนใจร้อนอยู่เหมือนกันนะคะ แล้วก็คนกองนี้เป็นคนที่ยอมหักไม่ยอมงอนะคะ เป็นคนที่ดื้อนะคะ ดื้อรั้นนะคะ ไม่ค่อยจะฟังความคิดเห็นของคนอื่นสักเท่าไหร่นะคะ เป็นคนชอบเอาชนะนะคะ แล้วก็เป็นคนที่บางครั้งเนี่ยคิดว่าความคิดของตัวเองเนี่ยถูกต้องที่สุดแล้วนะคะ ซึ่งมันนำมาซึ่งความขัดแย้งกันในที่ทำงานนะคะ หรือว่าในกลุ่มที่คุณอยู่นั่นเองนะคะ แล้วก็บางครั้งเนี่ยคนกองนี้เป็นคนเบื่อง่ายนะคะ แล้วก็โลเลนะคะ เพ้อฝันด้วยบางครั้งนะคะ แล้วก็มีบางมุมที่คุณอ่ะถอดใจง่ายจนเกินไป ทั้งนั้นที่จริงอ่ะมันยังสู้ได้มากกว่านั้น แต่ว่าถ้าคุณไม่เอามันก็คือไม่เอาคนกองนี้เป็นแบบเนี้ยเออ คือถ้าชอบอ่ะก็จะไปสุด แต่ถ้าไม่ชอบก็ไม่เอา ก็โยนทิ้งลงกลางทางเลย ก็จะเป็นประมาณนี้นะคะ แต่ว่าส่วนน้อยนะที่ว่าคุณจะถอดใจง่ายๆ ส่วนใหญ่แล้วอ่ะจะไม่ ส่วนใหญ่แล้วคนกองนี้ค่อนข้างที่จะเป็นคนสู้มากพอสมควรนะคะ แล้วก็ในบางครั้งอะค่ะ เวลาที่มีปัญหาอะไรเข้ามาในชีวิตที่มันเป็นปัญหาหนักๆนะ สำหรับกองที่สองเนี่ยจะต้องเป็นปัญหาหนักๆหนักเกินกว่าที่คุณจะรับไหวอย่างเงี้ย คุณก็จะแบบไม่ยอมรับกับความเป็นจริงนั้นน่ะ หรือว่าไม่อยากที่จะเผชิญกับปัญหาตรงนั้นน่ะ บางครั้งอ่ะก็เลี่ยงปัญหาเหล่านั้นออกไปเลยนะ บางครั้งเนี่ยถึงขั้นหนีปัญหาอะไรก็มีนะ สำหรับบางท่านนะคะ แล้วก็จะเป็นคนที่ว่าถ้าคุณรู้สึกไม่โอเค หรือว่ารู้สึกไม่ชอบเนี่ย คุณก็จะไม่ขอทนอยู่กับความรู้สึกนั้นนะคะคุณรู้สึกว่าความรู้สึกนั้นมันเป็นความรู้สึกที่มัน toxic นะคะ เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยคุณไม่จำเป็นต้องทนอยู่ คุณเป็นคนที่คิดว่าตัวเองเนี่ยมีทางเลือกในชีวิตนะคะ เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยคุณจะไม่ขอทนอยู่กับอะไรที่มันไม่ใช่กับตัวเองนะคะ ก็อย่างที่บอกว่าคนกองนี้สามารถปฏิเสธได้อย่างไร้เยื่อใยนะคะ เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยถ้ามีทางเลือกอื่นที่มันดีกว่า เขาก็เลือกที่จะไปนะคะ แล้วเขาก็จะไปอย่างสงบด้วยไม่วุ่นวายกับใครนะคะข้อเสียเนี่ยก็จะมีประมาณนี้นะคะ เอามาดูในส่วนของข้อดีนะคะ ข้อดีในกองนี้ก็เยอะเหมือนกัน คนกองนี้นะคะ เป็นคนที่ตรงไปตรงมานะคะ ซึ่งการตรงไปตรงมาเนี่ย ก็มีทั้งข้อดีข้อเสียเนาะ เออ ข้อดีเนี่ยก็คือว่าเราไม่โกหกไม่หลอกลวงใครนะคะ แต่ข้อเสียคือบางทีอ่ะมันอาจจะไปกระทบกับใจของผู้ฟังที่ว่าเขาค่อนข้างที่จะบอบบางในทางความรู้สึกนะคะ แล้วคุณเป็นคนที่จริงจังอดทนนะคะ มีความเพียรพยายามนะคะ ขยันขันแข็งนะคะ ไม่ย่อท้อต่ออุปสรรคนะคะ อย่างที่บอกที่แม่หมอว่าบางครั้งถอดใจง่ายใช่ไหมคะ แต่ว่าส่วนน้อยอ่ะ แต่ส่วนใหญ่แล้วเนี่ยคุณจะเป็นคนที่ไม่ย่อท้อต่ออุปสรรคนะคะ เป็นคนที่มีโกลในชีวิตชัดเจนนะคะ ถ้ามีเป้าหมายอะไรแล้วเนี่ยจะทำให้ได้นะคะ ค่อนข้างเด็ดขาดนะคะ แล้วก็เป็นคนที่แน่วแน่มากๆนะคะ เป็นคนที่เปลี่ยนแปลงได้ยากนะคะ ก็คือว่า ถ้าตั้งเป้าอะไรไว้แล้วเนี่ย คุณก็จะทำให้ได้อะไม่ว่าจะมีอุปสรรคมากมายสักแค่ไหนที่ทำให้คุณจะต้องเปลี่ยนใจอะคุณก็จะไม่มีวันเปลี่ยนใจเด็ดขาดนะคะ นี่คือความเป็นคุณนะคะ และคุณเป็นคนที่ไม่ชอบให้มีอะไรค้างคาใจ เป็นคนที่ชอบเคลียร์ค่ะ ถ้ามีปัญหาอะไรเนี่ยจะเคลียร์ให้จบเลย จะไม่ชอบให้มีเรื่องค้างคาใจอะค่ะ เพราะคุณเป็นคนขี้รำคาญอย่างเงี้ย แล้วก็เป็นคนที่ไม่ด่วนตัดสินใจด้วยนะคะ คุณเป็นคนที่จะรอฟังหรือว่ารอถาม ความเป็นจริงจากทั้งสองฝั่งก่อนว่ามันเกิดอะไรขึ้นนะคะ คุณถึงจะค่อยตัดสินใจว่าใครถูกหรือว่าใครผิดนะคะ แล้วคุณก็เป็นคนที่แบบรู้จักปล่อยวางเป็นนะคะ แล้วก็ทำใจยอมรับกับสิ่งที่เป็นอยู่หรือว่าสิ่งที่เกิดขึ้นไปแล้วเป็นนะคะ เป็นคนที่ move on เร็วนะคะ ไม่จมปลักอยู่กับอดีตนะคะ ซึ่งมันถือว่าเป็นเรื่องดีนะคะ แล้วก็เป็นคนที่ไม่ย้อนเอาอดีตมาทำร้ายตัวเองในอนาคตด้วยค่ะ ซึ่งมองว่าเป็นสิ่งที่ดีมากๆเลยนะคะ และคนกองเนี้ยเป็นคนมีเสน่ห์นะคะ เป็นคนน่ารักนะคะ ช่างพูด ช่างเจรจานะคะ เป็นคนที่มีความคิดสร้างสรรค์นะคะ และคุณก็ยังเป็นที่รักแก่คนรอบข้างด้วยนะคะ แล้วก็จริงๆแล้วคนกองนี้เป็นคนที่จิตใจดี มีเมตตาด้วยนะ มันก็เลยไม่แปลกที่ว่าทำไมคนรอบข้างเขาถึงรักคุณนะคะ ก็จะประมาณนี้นะคะสำหรับข้อดีแล้วก็ข้อเสียคนที่เลือกไพ่กองที่สองนะคะ มาดูในส่วนของไพ่ Oracle สามใบนะคะ ซึ่งไพ่ Oracle สามใบนะคะ จะเป็นไพ่คำแนะนำเพื่อให้คุณไปพัฒนาแล้วก็ไปปรับใช้ในชีวิตของตัวเองนะคะ ไพ่ Oracle ใบแรกนะคะ Emotions are running high อารมณ์กำลังพุ่งสูง หากคุณสงสัยว่าสิ่งที่คุณลงมือทำไป หรือกำลังวางแผนว่าจะทำจะสำเร็จไหม ตอบเลยว่าสำเร็จนะคะ ใครที่ยังไม่ได้ลงมือทำจงลงมือทำซะ เพราะความสำเร็จรอคุณอยู่ข้างหน้าแล้วนะคะ ไพ่ Oracle ใบที่สอง Don't let your past hold you back อย่าปล่อยให้อดีตของคุณรั้งคุณไว้ ไพ่ใบนี้เกี่ยวข้องกับการกระทำหรือเหตุการณ์ในอดีตของคุณ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องอะไรก็ตามแต่ไพ่อยากให้คุณ move on ต่อไปข้างหน้านะคะ อาจจะยากในช่วงแรกแต่เชื่อว่าคุณทำได้แน่นอนนะคะ ไพ่ Oracle ใบที่สาม Have faith in your dreams จงเชื่อมั่นในความฝันของคุณ อย่ายอมแพ้ คุณต้องพยายามต่อไปเพื่อได้สิ่งที่คุณต้องการ มาดูในส่วนของไพ่คำอวยพรนะคะ ซึ่งไพ่คำอวยพรนะก็จะบอกได้เช่นเดียวกันว่าจริงๆแล้วว่าตัวคุณเป็นยังไงนะคะ ไพ่คำอวยพรบอกว่า a blessing on growing older นะคะ พรให้อายุยืนนะคะ จากหน้าไพ่อะบ่งบอกเลยว่าคนกองนี้ค่อนข้างที่จะมีความเป็นผู้ใหญ่นะคะ แล้วก็มีความใจเย็นเหมือนกันนะคะ แล้วก็เป็นคนที่มีเมตตาด้วยนะคะ ใบหน้าจากหน้าไพ่นะคะ บ่งบอกว่าคุณเป็นคนที่ค่อนข้างที่จะเข้าถึงง่ายนะคะ แล้วก็ดูใจดีนะคะ เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยหลายๆคนเนี่ยอยากที่จะเข้ามาทัก อยากที่จะเข้ามาคุยกับคุณเหมือนกัน แม้ว่าคุณจะมีมุมที่มุทะลุดุดันเหมือนกันนะคะ แต่ว่ามันก็มีมุมที่ว่าคุณดูใจดีดูเข้าถึงง่ายอ่ะ ก็เลยทำให้เขาเหล่านั้นนะอยากเข้ามาหาคุณเหมือนกันนะคะ นี่ก็เป็นเสน่ห์อีกอย่างหนึ่งของคุณเหมือนกันนะคะ ค่ะก็จบไปแล้วนะคะสำหรับคนที่เข้ามาเลือกไพ่กองที่สองทุกท่านนะคะ ย้ำนะคะคลิปของแม่หมอเป็นการดูดวงโดยพลังงานโดยรวม เพราะฉะนั้นแล้วอาจจะตรงบ้างไม่ตรงบ้างหรืออาจจะไม่ตรงเลยก็ต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะคะ แล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปของแม่หมอด้วยนะคะ สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ สวัสดีคนที่เข้ามาเลือกไพ่กองที่สามทุกท่านนะคะ วันนี้เราจะมาดูดวงกันในหัวข้อที่ว่าข้อดีและข้อเสียของคุณเป็นอย่างไรนะคะ ซึ่งหัวข้อนี้นะคะ เราก็จะดูด้วยความบันเทิงนะคะ ดูด้วยความสนุกนะคะ เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยโปรดใช้วิจารณญาณในการรับฟังและก็รับชมทุกท่านด้วยนะคะ สำหรับข้อดีนะคะ ถ้ามันดีอยู่แล้วเนี่ยก็รักษาความดีนั้นต่อไปนะคะ หรือว่าทำให้มันดียิ่งขึ้นไปนะคะ สำหรับข้อเสียเนี่ยก็ควรที่จะปรับปรุงเพื่อพัฒนาให้ตัวเองเนี่ยเป็นคนที่ดีขึ้นนะคะ เดี๋ยวเราจะเริ่มจากข้อเสียกันก่อนนะคะ สำหรับคนที่เข้ามาเลือกไพ่กองที่สามนะคะ ข้อเสียเนี่ย คนกองนี้เป็นคนที่เพ้อฝันนะคะ อยู่ในโลกของจินตนาการมากจนเกินไปนะคะ คือคิดโปรเจกต์ในหัวเต็มไปหมดเลย แต่ยังไม่ได้ลงมือทำสักทีนะคะ เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยมันถึงเวลาแล้วนะคะ ที่คุณคิดอะไรไว้เนี่ยต้องเอาออกมาจากในหัวสักทีนะคะ ต้องลงมือทำได้แล้วนะคะ เพราะความสำเร็จมันรอคุณอยู่ข้างหน้าแล้วนะคะ เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยอย่าคิดแต่ไม่ลงมือทำแบบนี้ไม่ดีนะคะ ต้องปรับปรุงนะคะ แล้วก็คุณเป็นคนที่มีความลึกลับซับซ้อนในตัวเองค่อนข้างมากนะคะ เป็นคนที่ชอบคิดหรือว่าชอบทำอะไรคนเดียวลับๆอะค่ะ บางทีคนอื่นนะเขาอาจจะมองคุณไม่ดีเหมือนกันนะ เหมือนกับว่าคุณแอบปิดบังซ่อนเร้นอะไรบางอย่างหรือเปล่า ทั้งที่จริงแล้วอะคุณอาจจะไม่ทำอะไรก็ได้ แต่ด้วยบุคลิกของคุณนะคะ เหมือนเขามองว่าแบบเฮ้ยไอ้คนนี้มันแอบทำอะไรหรือเปล่าวะ มันดูมีอะไรปิดบังซ่อนเร้นอะไรหรือเปล่า เฮ้ยหรือว่าคิดจะทำอะไรกับเราหรือเปล่า เออเหมือนบางคนเขาก็คิดไปอะไรแบบนี้ค่ะ ทั้งที่จริงแล้วคุณอาจจะไม่มีอะไรก็ได้นะคะ ซึ่งจริงๆอ่ะไอ้ตรงเนี้ยบางทีมันอาจจะไม่ได้เป็นข้อเสียซะทีเดียวนะคะ เพราะว่าแบบมันก็เป็นบุคลิกของแต่ละคนเนาะ ซึ่งเราไม่สามารถควบคุมตรงนี้ได้นะคะ ซึ่งตรงนี้คุณอาจจะปรับหรือไม่ปรับก็ได้นะอ่ะข้อเสียของคุณก็จะมีประมาณนี้นะคะ ต่อไปเดี๋ยวเรามาดูในส่วนของข้อดีนะคะ โอ้โห คนกองนี้ข้อดีเยอะมากนะคะ คนกองนี้หนึ่งเลยคือเป็นคนที่ตรงไปตรงมา ซึ่งความตรงไปตรงมาในที่นี้เนี่ย ก็เป็นไปได้ทั้งข้อดีและข้อเสียนะคะ ข้อดีเนี่ยคือเราเป็นคนจริงใจ เป็นคนจริงจัง เป็นคนซื่อสัตย์ ไม่โกหกหลอกลวงใครนะคะ แต่ว่าข้อเสียเนี่ยบางทีการตรงไปตรงมาของเราเนี่ย มันอาจจะทำให้มีบางคนที่เขาไม่ชอบเหมือนกัน ก็มีเหมือนกันนะคะ หรือว่ามันอาจจะทำให้แบบมันไปกระทบกับความรู้สึกของคนอื่นอย่างเงี้ยค่ะ บางทีแบบเราพูดตรงจนเกินไปอย่างเงี้ยค่ะ แล้วคนกองนี้เป็นคนที่รักความยุติธรรมมากนะคะ เป็นคนที่มีอำนาจมีบารมีในตัวเองสูงนะคะ มีเหตุผลสูงค่ะ แล้วก็มีความเป็นผู้ใหญ่สูงนะคะ ผู้คนมักจะให้ความเกรงอกเกรงใจนะคะ คุณเป็นคนที่ไม่ชอบเอาเปรียบใครนะคะ และในขณะเดียวกันก็ไม่ยอมให้ใครเอาเปรียบคุณด้วยเช่นกันนะคะ เวลาที่คุณจะต้องตัดสินใจทำอะไรสักอย่างเนี่ย มันจะต้องใช้ระยะเวลาที่ค่อนข้างนานนะคะ แต่ว่าการตัดสินใจของคุณเนี่ยมักที่จะถูกต้องเสมอนะคะคุณเป็นคนที่มีไฟในการทำงานมากๆเลยนะคะ เป็นคนที่ไม่หมดไฟในตัวเองง่ายๆนะคะ และเป็นคนที่มีแรงบันดาลใจใหม่ๆในการใช้ชีวิตและการทำงานนะคะ ซึ่งไอ้ไฟในการทำงานของคุณแล้วก็แรงบันดาลใจของคุณเนี่ย มันส่งผลทำให้ มันจุดประกายความคิดของคนอื่นได้เช่นเดียวกันนะคะ คือเหมือนคุณเป็น role model อะค่ะ เป็นไอดอลให้กับพวกเขาเหล่านั้นได้เช่นเดียวกันนะคะ คุณเป็นคนที่มีพลังงานบวกที่ดีในตัวเองมากๆเลยนะคะ เป็นคนที่พร้อมที่จะพุ่งชนกับปัญหานะคะ พร้อมบวกทุกสถานการณ์นะคะ แล้วก็เป็นคนที่ไม่กลัวการเปลี่ยนแปลงเลย เป็นคนที่กล้าที่จะเผชิญกับปัญหาต่างๆที่เข้ามาในชีวิตนะคะ พร้อมสู้พร้อมฝ่าฟันกับทุกอุปสรรคนะคะแล้วก็เป็นคนที่มีพลังงานบวกในตัวเองสูงมากๆนะคะ และคุณก็ยังเผื่อแผ่พลังงานบวกเหล่านี้ไปให้กับคนรอบข้างได้อีกด้วยนะคะ เรียกได้ว่าชีวิตของคุณเนี่ยเต็มเปี่ยมไปด้วยพลังงานชีวิตที่ดีมากๆนะคะ คุณเป็นที่รักแก่ผู้พบเห็นนะคะ โดดเด่นมากนะคะ เป็นคนที่ชี้แนะแนวทางสว่างให้กับผู้คนที่อับจนหนทางได้เป็นอย่างดีนะคะ เป็นที่ปรึกษาให้กับผู้อื่นได้ดีมากๆนะคะ คุณจะเป็นเหมือนกับประกายไฟ เหมือนกับแสงเทียนแสงไฟค่ะ ที่คอยส่องสว่างให้กับผู้คนเหล่านั้นนะคะ เวลาที่เขา หมดหนทางหรือว่าเวลาที่เขาอยู่ในทางที่มันมืดมนของชีวิตนะคะ เป็นอย่างนั้นเลยนะคะ และคุณเป็นคนที่ถ้าไฟในตัวเองมอดเนี่ย คุณจะสามารถจุดติดได้เองนะคะ คุณเป็นคนที่คิดแรงบันดาลใจหรือว่าไฟไฟแห่งความฝันหรือประกายแห่งความคิดต่างๆเนี่ยได้ดีมากๆเลยนะคะ ทำให้คุณเนี่ยเป็นคนที่ไม่อับจนหนทางในชีวิตของตัวเองด้วยนะคะ สำหรับข้อดีแล้วก็ข้อเสียของคนกองที่สามก็จะมีประมาณนี้นะคะมาดูในส่วนของไพ่ Oracle สามใบนะคะ ซึ่งไพ่ Oracle สามใบนะคะ ก็จะเป็นไพ่คำแนะนำเพื่อให้คุณไปพัฒนาแล้วก็ปรับใช้ในชีวิตของคุณนะคะ ซึ่งสามารถใช้ได้กับทุกสถานการณ์เลยนะคะ ไพ่ Oracle ใบแรกนะคะ Nothing will come of this situation จะไม่มีอะไรเกิดขึ้นจากสถานการณ์นี้ หมายความว่าไม่มีอะไรให้คุณต้องกังวลใจ หากคุณเชื่อว่าคุณทำได้คุณก็ทำได้ และหากคุณเชื่อว่าคุณทำไม่ได้คุณก็ทำไม่ได้ ฉะนั้นแล้วจงเชื่อมั่นและศรัทธาในตัวเองแล้วคุณจะประสบความสำเร็จไพ่ Oracle ใบที่สอง A personal issue reaches resolution ปัญหาส่วนตัวมาถึงการแก้ไข ไพ่ใบนี้บ่งบอกว่าถึงเวลาแล้วที่จะต้องจัดการกับปัญหาส่วนตัว หรือปัญหาครอบครัวที่กำลังจะเกิดขึ้น แต่ไม่มีอะไรให้คุณต้องกังวล ไพ่ได้ส่งสัญญาณว่าความท้าทายของปัญหากำลังจะสิ้นสุดลงแล้ว ไพ่ Oracle ใบที่สาม A time to give rather than take เวลาที่จะให้มากกว่ารับ เมื่อไพ่ใบนี้ปรากฏขึ้นถึงเวลาแล้วที่คุณจะต้องประเมินสถานการณ์ว่าคุณอยู่ที่ไหน ทำอะไร ทำเพื่อใคร และแนะนำให้คุณเริ่มต้นใหม่อย่างชาญฉลาด เรียบง่าย และเป็นระเบียบ หากคุณไม่สบาย ไพ่ใบนี้บ่งบอกว่าสุขภาพของคุณกำลังจะดีขึ้น มาดูในส่วนของไพ่คำอวยพรนะคะ ซึ่งไพ่คำอวยพรก็จะสามารถบอกได้เช่นเดียวกันว่าจริงๆแล้วเนี่ย คุณเป็นคนยังไงกันแน่นะคะ ไพ่คำอวยพรบอกว่า a blessing on a new venture นะคะ พรในการผจญภัยครั้งใหม่นะคะ เป็นไปได้ว่าคนกองนี้อาจจะรักในการผจญภัยนะคะ ชอบในการเดินทาง ชอบในการเรียนรู้โดยไม่มีที่สิ้นสุดนะคะ เป็นคนที่รักอิสระนะคะ ไม่ชอบผูกมัดนะคะ ถ้ายังไม่ถึงเวลานะคะ เป็นคนที่ร่าเริงแจ่มใสอยู่ตลอดนะคะ มีไอเดียมีความคิดสร้างสรรค์ใหม่ๆตลอดนะคะ ก็ถือว่าเป็นคนที่แบบมีพลังงานบวกในตัวเองสูงมากๆ แล้วคนเนี่ยก็ยังต้องการคนแบบคุณเนี่ยอีกเยอะมากบนโลกใบนี้นะคะ ถ้าได้คนแบบคุณบนโลกใบนี้เยอะๆเนี่ยคงจะเป็นเรื่องที่ดีนะคะ ค่ะก็จบไปแล้วนะคะสำหรับคนที่เข้ามาเลือกไพ่กองที่สามทุกท่านนะคะ ย้ำนะคะคลิปของแม่หมอเป็นการดูดวงโดยพลังงานโดยรวม เพราะฉะนั้นแล้วอาจจะตรงบ้างหรือไม่ตรงบ้าง อาจจะไม่ตรงเลยก็ต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะคะ แล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปของแม่หมอด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ